สวัสดีค่ะ คุณแม่น้อย สวัสดีค่ะ
จ้า หวัดดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะคุณตาน้อย
หวัดดีทุกๆคนจ้
สวัสดีค่
ค่ะ
า
ะแม่ค่ะ
จ้า
ค่ะมื้อนี้เดินทางมาหาคุณแม่น้อยค่ะท่านผู้ชม ผู้ฝันแม่นเด้ FC ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งเด้นี่คันได้ฝันแล้วตัวเลขนี่ก็อุ้ยเป๊ะๆเลยค่ะท่านผู้ชมงวดนี้แอดได้ยินจังซั่นแล้วก็พาทีมงานมาเลยค่ะ มาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางเนาะค่ะเนาะมากันหลายช่องค่ะท่านผู้ชม เป็นจังไดคุณแม่ความเคลื่อนไหวฝันจังไดหรอบ
โอ้ยว่าไปจักไปไสดอกไปเนี่ยล่ะไปพ้อผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่าอันนางนางเพิ่นว่าหันไปเบิ่งว่าแม่นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่าบอกว่าสิเอาหยังให้นี่เพิ่นว่าเพิ่นผัดเฮ็ดเป็นตัวเลขขึ้นมาล่ะจักสิแม่นบ่แม่นเด้อก็จังว่าไปพิจารณากันเบิ่ง
อัน เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อคุณแม่ขออนุญาตแทรกขึ้นแหน่จักหน่อยเด้อคุณแม่เด้อผู้เฒ่านี่เห็นเป็นผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
เป็นลักษณะใส่เสื้อผ้าแบบใดน้อคุณแม่
เสื้อผ้าก็ใส่เสื้อผ้าไอ้มีดำขาวธรรมดาเฮานี่
คือเรานี่บ่ ดำขาวธรรมดาชุดธรรมดาเรานี่ล่ะเสื้อเป็นดำ
จ้า จ้า จ้า
กางเกงเป็นขาวบ่หรือจั่งใด
เอาอันกางเกงเป็นดำเสื้อเป็นขาว
กางเกงดำโอ้เสื้อขาวกางเกงดำ
เฒ่าก็ผมขาวแหละ
เป็นผู้หญิง
ก็ แม่น
โอ
ผมก็บ่ยาวดอกมัดผมธรรมดาเฮาผู้เฒ่าธรรมดาเฮานี่ล่ะ
้ บาดนี้ไปพ้อเพิ่นอยู่ไสคุณแม่
อันไปพ้อเพิ่นอยู่ข้างทางย่างไปก็บ่แม่นแต่ว่าทางก็บ่ทางข้างป่ากับทั้งข้างมันเป็นป่ารกแหน่บ่รกแหน่ไปเรื่อยๆก็จักว่าไปไสดอกกับหมู่หลายคนแต่หั้นย่างข้างห่างเขาแหน่อยู่
โอ้
บัดนี้
คุณแม่นั่นไปกับหมู่หลายคนแต่ว่าย่างห่างจากหมู่แหน่อยู่
แม่นพัดออกไปผู้เดียวอยู่เขาก็อยู่จั่งซั้นแบบเขาก็บ่สนใจเราเราก็บ่สนใจเขาไปแต่เรา
อ๋อ ค่ะ เราก็ไป ของเรา
ก็ไปพ้อเพิ่น
บาดนี้ก็ไปเหลือบเห็นผู้เฒ่าบ่คุณแม่
แม่นเพิ่นตั้งใจเบิ่งตั้งใจเห็นเลยกันเลยล่ะเพิ่นน่ะเห็นเราก่อน
จั่งใด อืม อืม
บัดเพิ่นเอิ้นก็จั่งได้แนมเบิ่ง
โอ้เพิ่นเอิ้นใส่คุณแม่นำ
แม่น
จั่งใดต่อคุณแม่
เพิ่นเอิ้นใส่บัดนี้เพิ่นก็ว่าเบิ่งนี่เพิ่นว่าสิเอานี่ให้เพิ่นว่า
อืม
บัดเพิ่นเอาให้บัดเป็นตัวเลข
เพิ่นเอาให้นี่เพิ่นเขียนให้บ่หรือจั่งใด
เพิ่นยกให้เบิ่งเลยจ้ะเพิ่นยกไอ้นี่ให้เบิ่งนี่นี่เพิ่นว่า
กระดาษ
จ้า
ยกใส่กระดาษให้เบิ่ง
ก็จั่งว่าแม่นบ่น้อแม่นบ่น้อก็คิดอยู่อันในความฝันนั่นให้ก็ฟ้าวเอาล่ะฟ้าวเอาล่ะ
โอ้ฟ้าวหยิบเอากระดาษนั่น
ฟ้าวเอาเอาแล้วก็ย่างไปอีกบัดนี้ไปทางหน้าอีกล่ะไปทางหน้าก็ไปเห็นอีกเห็นผู้เฒ่าคนเก่าล่ะเพิ่นบักกำลังจุดธูปอยู่
อืม
จุดธูป ธูปนั่นบัด ไอ้นั่นเพิ่นจุดธูป อันนั้นธูปที่ว่าอันมีตัวเลขนะ
เสี่ยงทาย
ธูปเสี่ยงทายนั่นน่ะ
ค่ะ
ผัดเป็นตัวเลขตัวเก่าอีก ผู้เฒ่าก็คนเก่าอีก
ตัวที่อยู่ในกระดาษที่ผู้เฒ่าผู้นั้นป้อนให้
แม่น
ไปเบิ่งในเลขธูปข้างหน้านั่นก็เป็นตัวเดียวกันอีกกับอยู่ในกระดาษ
แม่น ผู้เฒ่าก็คนเดียวกัน
ผู้เฒ่ากับผู้เก่าที่ได้เอาให้ ผัดไปอยู่ทางหน้าไปจุดธูป
แม่น จั่งว่า เอ้า คือจั่งเพิ่นว่างหั้นเพิ่นก็ให้มาแล้ว เพิ่นก็มาให้อีหยังอีกอยู่ทางพี้ อันเพิ่นบ่ได้ให้ แต่ว่าเพิ่นจุดธูปอยู่
เพิ่นจุดธูป
เฮาก็เห็นอยู่ในธูป
เป็นตัวเดียวกัน
แม่น
เอาบาดนี้เป็นตัวใดล่ะคุณแม่ตัวเดียวกัน
535
535 อยู่ในกระดาษ
สามตัวเนาะ
สามตัว 535
535 ตอนเพิ่นจุดเพิ่นก็บ่ได้บอก เอา
บ่ บ่ บ่
ตัวเดียวกันเด้อ เพิ่นก็บ่ได้ว่า
บ่ เพิ่นว่าแต่อัน เพิ่นบ่เว้าบ่หยัง แต่ว่าเพิ่นจุดธูปเรื่องของเพิ่นน่ะนะ แต่เฮาอะเห็นธูปนั่นเป็นตัวเลขตัวนั้น
ผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง ผู้ที่ให้นั่นล่ะ
แต่ว่าก็คิดในใจว่า เฮ้อ ตัวเดียวกันแม่นบ่ คิดบ่
คิดในใจก็ว่ามันตัวเดียวกันบ่ อันออกจากความฝันได้ฮอดมื้อเช้ามาก็มานั่งคิดอยู่ดอกเจ้าของ ผู้เฒ่าเห็นสองเทื่อสองคนนี่สิเป็น 29 บ่ เพิ่นว่าเด้ ว่าไปเด้
เออ คิดใส่ว่าอาจจะเป็น 29
535 นี่มันแม่นบ่ คือสิ 553 ก็ว่าไปเด้ คิดเนาะ คิดเอาเอง
คิดในใจเนาะ
คิดในใจ
เอาบาดนี้คุณแม่ เอา
ผู้เฒ่ามันก็เป็นเก้าอยู่แล้วเด้ บัดนี้สองคนเนาะ
ค่ะ ก็เอาสองใส่นำบ่คุณแม่
คิดว่าสิเป็น 92 เด้ มักนะ
92 29
92 95 ไปจั่งซั้น คืออยู่เด้ ผู้หญิงนี่ห้าเด้
โอ้
ผู้หญิงที่เฮานี่ล่ะ ผู้เฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงสี่ ผู้หญิงห้า
คุณ
ผู้เฒ่านี่เก้าอยู่แล้วเด้อ
แม่น
เออ
บาดนี้แล้วสิถามคุณป้า คันฝันเห็นแม่ญิงนี่สิเป็นห้าแม่นบ่
ห้า ข้อยว่าห้า
ยามใดก็
บ่ห้าก็สี่
ยามใดก็เป็นห้า ห้ากับสี่
ห้า
ห้าเข้าก็สี่แม่นบ่
แม่น
มักสิเป็นห้า ส่วนน้อยสิเป็นสี่
ส่วนน้อย เอา ถ้าสี่นี่ ถ้าสี่นี่มันสิเห็นอันปีเขาพอ
โอ้
คิดได้ อันเคยได้จั่งซั้นเคยเข้าจั่งซั้น
โอ้
ความคิดนะ
ค่ะ
เว้าง่ายๆ คันตีเป็นสี่นี่ต้องเห็นอันของลับของผู้หญิง แม่น จั่งตีเป็นสี่
แม่น
คันเฮาบ่เห็นอยู่ในสภาพที่แบบว่าเรียบร้อย ใส่เสื้อผ้าหน้าแพรเรียบร้อยนี่ คือตีเป็นห้าเนาะคุณแม่เนาะโอ้
แม่น
ค่ะท่านผู้ชม คุณแม่ว่าคันผู้หญิงบ่ได้ปาเปลือย บ่ได้เห็นของลับนี่ก็คือตีเป็นห้า
แม่น
คันเห็นของลับปาเปลือยมา บ่ได้ใส่เสื้อผ้าหน้าแพรนี่ก็คือตีเป็นสี่
แม่น
ก็
ความฝันเนาะของคุณป้านี่สิเป็นห้าตลอด
ค่ะ
คันเห็นของลับจั่งสิเป็นสี่
ค่ะ ค่ะ เอาบาดนี้คุณแม่ ตีตัวเลขให้เอฟซีแหน่ ส่วนตัวเลขที่เห็นในกระดาษนี่ 353 แล้ว แต่ว่าผู้เฒ่าสองคนนี่คุณแม่สิตีเป็นตัวใด
เอาจั่งซี้ติ เอาอันเป็น 953
953 953 หรือว่าผู้ใดมัก 9229 ก็เอา 9229 เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่าคัน FC บ่มักว่า อย่าไปตีไปหลายอย่างหลายแนวก็เอาเป็นตัวเลขที่อยู่ในกระดาษที่คุณแม่เห็นนั่นล่ะกับเลขธูปนั่นล่ะเนาะคุณแม่เนาะก็แล้วแต่
จ้า จ้า จ้า
FC เพิ่นสิมักหรือว่าท่านใดที่มีความคิดเห็นแปลกแตกต่างสิตีเป็นตัวเลขแนวอื่นว่าตีแนวนี้บ่แม่นก็แบ่งปันเนาะคุณแม่เนาะมาในใต้คลิป
จ้า จ้า
นะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเว้าเรื่องความฝันบางครั้งเฮาก็ตีบ่ถูกก็เป็นไปได้เดะแต่ว่าบางท่านก็อาจจะว่าบ่ต้องตีไปหลายดอกมันหลายเอาตัวเลขที่เราเห็นในกระดาษนี่ล่ะก็เอาได้ค่ะท่านผู้ชมก็แล้วแต่เรามักเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น จ้า จ้า
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่
ค่ะ
จ้า
ที่
ขอบคุณค่
ะ
แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ะ
จ้าจ้าแล้ว
เดี๋ยวจั่งใดก็ไปเบิ่งตัวเลขของคุณแม่ในท้ายคลิปกันค่ะท่านผู้ชม
จั่งไป จ้า
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณแม่น้อยเนาะค่ะเนาะฝันเห็นผู้เฒ่าค่ะ เอาตัวเลขมาให้ค่ะใส่กระดาษเนาะค่ะเนาะ535ค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่16กันยายน2566ค่ะก็อีกตัวเลขหนึ่งเนาะค่ะเนาะที่คุณแม่น้อยเพิ่นตีให้ก็คือผู้เฒ่าก็เป็นเก้า ผู้หญิงก็เป็นห้าเพิ่นก็เลยว่าเอา95ก็ได้ หรือว่า92ก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเห็นผู้เฒ่าสองคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอฝากช่องจ่าป้อนำเด้อค่ะท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างค่ะถือเลขรวยๆกันทุกคนค่ะโชคดีกับตัวเลขของคุณแม่น้อยเนาะค่ะเนาะ535 9592เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ